รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลังไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งและไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผา
เตรียมตัวเลยนะคะครึ่งขวดเลยครึ่งขวดเลยครึ่งขวด โอเคเอาละสองผัวเมียเตรียมตัว1 2 3เดี๋ยว ลืมบอกไป พูดก่อนแล้วค่อยพ่น หมายเป็นไรแล้วพ่นพวด หมายเป็นไรแล้วพ่นพวด พูดมันชัดๆได้ไหมเนี่ย หมายเป็นไรแล้วพ่นพวด
หมายเป็นไร
อะไรแล้วน้ำไปไหน น้ำไปอะไร
ใครจะไปทำได้อ่ะ
เอ้าก็พูดก่อนแล้วพ่นน้ำทำไม่ได้
โอ้โหน้ำมนต์เต็มปากพูดไปว่าหกหมดอันนี้
เอ้าทำไมไม่อมไปข้างแก้มแบบลิง
นี่คนไม่ใช่ลิงแสม
ที่ทำไม่ได้
ไม่ได้หรอก
แต่มีคนทำได้ใครเจ้าแม่ องค์นี้ทำได้อ่ะเดี๋ยวดูพูดก่อนหมายเป็นไรแล้วพ่นทีหลัง
มันจะได้เหรอ
ได้ดิ
ลองดูดิ
อ่ะนี่ดูเตรียมตัว หันหน้าหาเขาเลย1 2 3พูด
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว1 2 3
ไม่เป็นไร
อ่ะพ่น เห็นไหมพูดก่อนแล้วก็พ่นแค่นี้
หมายเป็นไร
เห็นไหมทำได้
โอ้โหทำได้มันคนละคนนะดิ
แล้วทำไมอ่ะก็ใช้ไปล่ะ
ดับทำไม
อะไร
เฮ้ย ทั้งคู่เลย
แล้วอย่างเงี้ยฉันจะไปขอลูกกับใครอะคะที่รัก
ใช่
เดี๋ยวค่ะแต่ตอนนี้ในสำนักเกิดมีปัญหาแล้วค่ะ
ปัญหา
แต่อยากได้ลูกจริงๆใช่ไหมคะ
อยากได้ครับ
อยากได้2 คน
2 คน
แต่ว่ามีเหลืออีกองค์หนึ่งค่ะ
เฮ้ย
คือเขาขอลูกได้เหมือนกันแต่ขอ2ไม่ได้ค่ะได้3เลยค่ะ
อุ้ย
ดีเลยสิ
ที่รักแฝด3
ใช่ค่ะ
หายากนะ
เอาแฝด3เลยนะคะ
เอาครับ
เอางั้นขอเชิญเจ้าแม่ลงเลยค่ะ เจ้าแม่สามตาค่ะ เป็นไงคะ
อุ้ย ที่รักค่ะฉันอยากเต้นได้แบบเขาอะค่ะเพลงนี้ดังมากเลยนะคะใน TikTok ตอนนี้
เพลงจบแล้วค่ะ เพลงจบแล้วค่ะ
จบแล้วคะ
อ่ะรักษาเลยค่ะ
อยากได้ลูกเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ยากเลยนี่แฝดสามเลยไหมล่ะ
โอ้ดีเลยครับอยากได้เลยอยากได้ลูกแฝดอยู่แล้วครับสองก็ได้สามก็ได้
โอ้ย มันก็เย็นแล้วนะคะมีอะไรกินบ้างอะคะ
เพราะว่า อุ้ยหิวจริงเหรอ
นี่คุณขา
หา
นี่สำนักแล้วไม่ใช่ร้านอาหารจะมาขอซื้อนู่นซื้อนี่กินค่ะ
แต่หิวมากเลยอะค่ะทำไงได้มั่งอะคะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าลูกศิษย์ลูกหาหิวเนี่ยเดี๋ยวเทพสามตาเนี่ยจะโดนบันดาลแอปสั่งอาหารดีๆมาให้
ช่วยได้ค่ะรู้ช่วยได้ค่ะ
รู้จักไหม พนมมือหลับตา <coughs> องค์เทพสามตามาดลใจหิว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 จริงๆหิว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  แต่อีกค่ะ
ไม่เดี๋ยวนะ ทานโทษคุณเป็นใครกันคะ อ๋อ ฮะอะไรคะ เขาว่าอะไรคะเขาว่าอะไรคะ
เขาอยากกิน
เราคือ Food Paying ค่ะ แอปพลิเคชันสั่งอาหาร สั่งผ่านเราได้เลยนะคะ Food Paying ครบจบในที่เดียวค่ะ มีบริการวินแมนส่งถึงที่เลยค่ะ
โอ้ นี่ไงที่เฟียสเคยสั่งไงเนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวซูชิชาบูสั่งทุกอย่างอ่ะได้ในแอปนี้ได้เลยนะ
โอ้สั่งได้เลยเหรอคะอยากกินอะไรก็สั่งได้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันสั่งยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ทั้ง App Store และก็ Play Store ค่ะ
โอ้มีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานมีครบหมดเลยค่ะ
อ๋อแล้วส่งถึงบ้านใครเป็นคนไปส่งคะ
วินแมนไปส่งถึงที่เลยค่ะ
อ๋ออุ้ยอย่างนี้ก็
เจ้าแม่อยากจะดาวน์โหลดเดี๋ยวต้องพิมพ์ว่ายังไงบ้างคะ
พิมพ์ว่า Food Paying นะคะ FOODPAYING เจอเลยค่ะ
อ๋อจริงไหมคะ
เดินยวบยาบยวบยาบอยู่เลย
ไม่ใช่ค่ะโอ้งั้นขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะรีบสั่ง จดไว้ค่ะเจ้าแม่จดไว้จดไว้โห
ได้ฟู้ดเปย์
ลดเลยค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ได้ค่ะ อย่าลืมสั่งนะคะ ไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้วค่ะ
โชคดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ
กลับบ้านดีๆนะลูกนะ
โอ้ย
ดี
เดี๋ยวนี้ทีนี้ก็ง่ายนี่จะกินอะไรก็ง่ายไปหมดเลยสิคะ
สะดวกสบาย
งั้นขอลาเลยแล้วกันนะคะลาละค่ะเจ้าแม่
เดี๋ยวแล้วไม่อยากได้ลูกแล้วเหรอคะ
อ๋อก็ลูกเดี๋ยวไปสั่งในฟู้ดเปย์อิงเอานะครับ
เฮ้ยนี่คุณขามีร้านไหนก็ทำลูกขายแล้วคะ
มาละค่ะ
เจ้าแม่ฮะสวัสดีครับสูสีไทยเฮา
ค่ะ เอา
ทางนี้เอ้ยทางนี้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 
ไม่มีเงินบำรุงสำนักอะไรเลยเหรอคะ
มาแล้วก็ไปมาเต้นๆแล้วก็ไปไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
โอ้ ไป นี่ยังไงคะเจ้าแม่มึงไหวไหมนะฮะ
ก็ ไม่ไหวอะสิจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเงินทองก็ไม่มี
เนี่ยแล้วยิงนางสองคนนะหนักเลยทะเลาะกันให้วุ่นวายไปหมด
โอ้ย
อุ้ย อ่ะ
เจ้าแม่
สวัสดีค่ะ
เจ้าแม่ช่วยศิลปินเกาหลีผมหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยว
คุณเป็นใครคะ
เจ้าแม่ช่วยศิลปินเกาหลีผมหน่อย
อ๋อแสดงว่าไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยเลยพูดไม่ค่อยถนัดใช่ไหมคะ
ลิ้นมันอาจจะแข็ง
อ๋อค่ะ
คือศิลปินเกาหลีของผมนี่โดนของ
เฮ้ยเดี๋ยวค่ะไปโดนตัวไหนมาคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือโดนของโดนทำของใส่มา
อ๋อเหรอคะ
ไม่ได้ว่าไปเล่นของประเภทพวกนั้น
อ๋อครั้งอันนี้ต้องปรึกษาเจ้าแม่สามตาแล้วค่ะ
เอ้าใครเจ้าแม่สามตา
นี่เจ้าแม่สามตาค่ะ
อันนั้นน่ะเจ้าพ่อสี่ตาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ชุดเหลืออะไรมาใส่ค่ะ
เอานี่เจ้าแม่สามตา
เจ้าแม่ค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการเป็นไงไหนเล่าให้เขาฟังสิ
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน อ๋อ
นี่
เขาเป็นค่ะ
ช่วงร้านมหาสนุก
วันนี้ทำสมูทตี้แอปเปิลแครอทกินดีกว่าเว้ย หนึ่ง อันนี้ขาดไม่ได้ ปึ๊บ เพิ่มระดับหน่อย รวดเร็วดีจริงๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเครื่องครัวสมายยินดีต้อนรับครับแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายครับ
เดี๋ยวนี้สมายอ่ะเขามีขายน้ำปั่นแล้วด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่สิครับผมอันนี้ผมกำลังทำสมูทตี้แอปเปิลแลคอต
แครอทหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมกำลังทำด้วยเครื่องปั่นโถแก้วสมายครับ
อ่า ว่าแต่ไอ้เครื่องเนี้ยค่ะมันใช้ทำอะไรได้บ้างอะคะอยากได้กลับบ้านสักเครื่องหนึ่งแล้วล่ะ
คิดถูกแล้วครับผมอันนี้เครื่องปั่นสมายนะครับผมสามารถทำได้ทั้งปั่นผลไม้ปั่นพริกปั่นข้าวคั่วครับ
อืม โอ
เพราะมอเต้อร์500 วัตต์ปั่นได้รวดเร็วสวิตช์ควบคุมการทำงานได้ถึง3ระดับครับใบมีดเป็นสแตนเลสหนาไม่ทำให้เกิดสนิมแน่นอนครับ
ดีจังเลยค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะขอกลับบ้านเครื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมเพราะสมายเติมความสุขทุกครอบครัวอยู่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
สักแก้วไหมครับ
ได้ค่ะ
คุณคนสวยครับ
ว่ายังไงคะ
ถ้าไม่เป็นการรบกวนขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
ครับคุณคนสวยรู้ไหมครับว่าภาษาอังกฤษนั้นมันแย่มากเลยนะครับ
มันแย่ยังไงอะคะ
ก็มันทำให้ไอกับยูอยู่ห่างกันไงครับ
อุ๊ย
คุณคนสวยครับรู้ไหมครับว่าท้องฟ้าวันนี้มันดูเล็กมากเลยครับ
ยังไงอะคะ
เพราะว่าผมเขียนคำว่ารักคุณไม่พอยังไงล่ะครับ คุณคนสวยครับวันนี้ผมรู้สึกว่าผมแหงนมองหน้าคุณไม่เห็นเลยครับ
ทำไมอะคะคอสั้นเหรอ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าความรักอะทำให้ผมงอหัวไม่ขึ้น คุณคนสวยครับ
คะ
ถ้าไม่เป็นการรังเกียจนะครับผมขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
จะดูจริงๆเหรอคะ
จริงครับ
ก็ได้ค่ะ
ครับ นายเฟียสฟาดงัดเข้ากระบอง นาย นี่เป็นประเทืองเหรอครับ
ก็ใช่สิใหญ่กว่าด้วย
อะไรใหญ่ครับ
ตัว
เน็ตค่ะ
ว่าไงคะ
นี่ไหนล่ะคะเครื่องครัวสมัยที่บอกว่าจะซื้อให้บีอ่ะ
นี่ค่ะเครื่องนี้ดีมากเลยนะนี่ เดี๋ยวจะเหมาให้หมดทั้งร้านเลย
อย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าสกอร์เปียน
เลสเบี้ยน
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัวใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยเคี้ยวสนุกเยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วยลองเลย
เป็นศิลปินแล้วพอเวลาโดนของมาอาการก็เป็นแบบนี้เลย
อ๋อเพราะนึกก็เต้นบ้างร้องเพลงบ้างเงี้ย
เต้นบ้างร้องเพลงบ้างอะไรเงี้ย
ดีคะ
เจ้าแม่คนเดียวเอาไม่อยู่แล้วค่ะ
เอาอะไรแล้วทำยังไงดีอะ
พลังไม่พอนะสิใช้พลังไปกับเมื่อกี้ฟูดไปอิงมาต้องนาน
ถ้าอย่างนั้นต้องเพิ่มอีกสองเจ้าแม่ค่ะ
ฮะมีเจ้าแม่มาอีกเหรอ
ค่ะเดี๋ยว
เอามารวมพลังกัน
ค่ะ
อ๋อได้ทำไงแล้วแต่ให้ศิลปินหายสักทีเถอะ
ค่ะเดี๋ยว
เพราะว่าคอนเสิร์ตรออยู่
เดี๋ยวจะสั่งเจ้าแม่ที่ฟูดเปอิงให้ค่ะ
ได้
ไม่มีขายไม่มีขาย
เดี๋ยวไปตามมาให้ค่ะเจ้าแม่ค่ะ เจ้าแม่
มาแล้ว
มีอะไรมีอะไร
ไม่เป็นไรครับ
คุณคะ สงสัยคุณต้องกลับไปก่อนแล้วล่ะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เจ้าแม่ค่ะจะเข้าไปหาข้างในไม่เจอค่ะ
อ๋อไม่เจอเหรอ
ค่ะอยู่นี่ค่ะ
นี่ไปหาอีท่าไหนเขาออกทางนี้คุณไปออกทางนู้น
ค่ะ
เจ้าแม่ว่างไหมเนี่ยโอ้โหดูเจ้าแม่
ว่างเป็นยังไงมีอะไร
ช่วยรักษาหน่อยเถอะแล้วศิลปินของผมเนี่ยโดนของมา
เป็นไร
อาการเดี๋ยวผีเข้าผีออกบางทีก็ร้องเพลงบางทีก็เต้นบางทีก็ร้องไห้บางทีก็หัวเราะ
อ๋อสงสัยจะโดนคนทำของใส่มีหลายเคสเลยแบบเนี้ยมานอน
นอนไหน
นอนคว่ำหรือนอนหงายคะ
นอนหงาย โอ้ของโดนมาหนักโดนมาหนักเดี๋ยวจะเอาของออกจากตัวให้เดี๋ยวเจ้าแม่ทำได้แต่ต้องช่วยกัน3พลังคนเดียวไม่ไหวโอเค
นิ่งๆนะคะเดี๋ยวจะรักษาทีละองค์นะคะ
โอมขอให้สิ่งของที่ติดมากับร่างกายของเจ้าหลุดออกมาเดี๋ยวนี้
<laughs>
อยู่ในตัวของเจ้ามีคนทำเส้นผมใส่เขา
ให้นี่อะไรเนี่ย นั่นไงนั่นไงโดนของจริงด้วย
ยังไม่หมด
ระวังนะตัวนี้หนักนะตัวนี้หนักนะ
มีอะไร มีอะไร
โอ้น่ากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้อะไรออกมาก็โชว์หน่อยที่เจ้าแม่ เก็บไว้คนเดียวเลย โอ้
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย มีทั้งตะปูมีทั้งเส้นผม
สวยนะคะเจ้าชาย ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เจ้าชายนิทรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
โอ้สวะสวะหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เส้นผมตะปูนะพอเข้าใจแต่ไอ้พริกแห้งมะกรูดกับไอ้ข่าเนี่ยจะมาทำต้มยำกินยังไงฮะเจ้าแม่
ใช่จ้ะเจ้าแม่หิวเฮ้ยนี่มันลบหลู่เจ้าแม่ได้ไงมีของจริงๆ
ไหนอะ
ทั้งพริกทั้งเกลือทั้งอะไรเนี่ย
ใช่มีคนสาปของใส่ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงหายในบัดดล เพียง
เหว
เหว เขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเขามาที่นี่ได้ยังไงแล้วพวกคุณเป็นใครทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้ถ้าไม่บอกเขาจะแจ้งตำรวจจับให้หมดเลย
เขาพูดนิดเดียวทำไมแปลยาวจัง
ที่นู่นพูดสั้นแต่แปลยาว
เหรอ พูดยาว
안녕하세요 아줌마 아줌치 감사합니다
แปล
ฮะ
พูดฮะคำเดียวเหรอ
ฮะพูดอะไรฮะ
เอา ก็จะบอกพูดยาวแปลสั้น
นี่ไงก็พูดยาวแปลสั้น
อ๋อ
ฮะ
หายละ
หายแล้ว
ดีขึ้นละ
โอ้ขอบคุณเจ้าแม่มากเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ถ้าไม่งั้นนะถ้าไม่หายเนี่ยโดนตำรวจจับแน่เลยนะเนี่ย
เอ้าตำรวจจับเรื่องอะไรอะคะ
ตำรวจจับทำไมอะ
ก็คุณจะหลอกลวงหรือเปล่าเพราะอะไรรู้แบบเมื่อกี้อยู่ๆไปมะกงมะกรูดขึ้นมาอย่างเงี้ย
เอ้ยเดี๋ยว คุณพูดอย่างนี้คุณเป็น อะไรกับตำรวจไม่ใช่
สายอะไรอะ
ไม่ใช่
มีอะไร
ทุกคนหยุด
ไม่มีผม
หยุดหยุดหยุด อย่าขยับอย่าขยับอยู่กับที่
เดี๋ยวใครขยับพักเขาก็อยู่กับที่กันทั้งนั้นแหละค่ะ
เพราะทราบข่าวว่าที่เนี่ย มีการ หลอกลวงต้มตุ๋นอุ่นต้มนึ่งประชาชน
แม่ ต้มตุ๋นต้มนึ่งแต่มีอะไรให้ช่วยครับคุณตำรวจ
จ่าออด
ครับผม
วันยาหัด
ครับ
อ้าวสิ
เจ้าต้อง
นั่นเห็นป่ะ
วัทยาหัด มือนี้ดิเอามือนี้มือขวา
นี่
มือขวา
นี่
ตำรวจที่ไหนเขาซ้ายล่ะ
ก็มือนี้มันถือไอ้นี่อยู่ไง
อ๋อเดี๋ยว
เก็บไว้ใหญ่ ครับอย่าไม่
คุณเป็นตำรวจอยู่
โหดร้าย
สถานีไหนครับ
ตำรวจครับ
อันนี้ตำรวจ
อยู่สถานีไหน
คลองจันทร์
ตัวดัน
คลองจันทร์ครับ
ของจันทร์มันอยู่ตรงไหนวะของจันทร์
ของจันบางกะปิค่ะ
บางกะปิ
เหรอแล้วนี่คุณจะมาจับพวกผมเหรอ
ครับ
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรจับข้อหาอะไรครับ
จับเรื่องอะไร
หลอกลวง
ออกยวง
หลอกลวงใคร
ต้มตุ๋น
ต้มตุ๋น
อุ่นต้มนึ่ง เอาตามที่บอกที่หมูบอก
เออบอกไง
หลอกลวงต้มตุ๋นอุ่นต้มนึ่ง ต้มตุ๋น
นุ่มนึ่ง
อย่าล้ำหน้าสิ
เออทำไมอ่ะ
ต้มตุ๋น
ต้มตุ๋น
อุ่นต้มนึ่ง
ต้มนึ่ง
หลอกลวงต้มตุ๋นอุ่นต้มนึ่งประชาชน
นี่ ผมถามจริงๆเคยจับใครมาบ้างหรือเปล่าเนี่ยดูรูปร่างแล้ว
โอ้เคย เสียงก็ไม่ดีมีน้ำไหม
น้ำ กินน้ำอ่ะ
กินน้ำ โอเค
กินเสร็จปุ๊บแล้วก็พูดว่า
ไม่เป็นไร
กุมารทองเข้าสิง
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
โอ้ได้ค่ะ
เอามา
หนูก็เป็นคนจริงค่ะ หนูมาจากซัวเถาค่ะ
มายังไงมา
หนูก็ มาเรือสำเภากับเตี่ยค่ะแล้วก็มาเปิดร้านทองอยู่เยาวราชค่ะค่ะชื่อร้านจริงฮะค่ะ
อันนี้เล่ามุกหรือดาบ
เปล่าค่ะชื่อร้านค่ะเป็นชื่อร้านเตี่ยเขาตั้งเอาไว้ค่ะอยู่เยาวราชค่ะ
แล้วไงต่อ
หน้าร้านก็มีรูป ยื่นหัวออกมาค่ะแล้วก็แลบลิ้นแล้วเพื่อจะเอาแขกเข้าล่างค่ะ
เคยเห็นแต่ปีเสีย
ค่ะอันนี้รูปค่ะเป็นโลโก้ของเตี่ยค่ะ คือกุมารเขาก็เป็นเด็กอะค่ะเขาก็อยากได้พวกน้ำแดงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากได้พวกของเล่นเด็กเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้ำแดงตอนเนี้ย ไม่ถวายก่อนนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วถวายแต่น้ำแดงเป็นเบาหวานค่ะ แล้วก็ตอนหลังนี่ พอมีคนไม่เอาน้ำแดงมาถวาย ติด แล้ว ไม่เข้าม่านเข้าช่องเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่เจ้าแม่ได้ข่าวเหมือนกันไม่มีคนถวายด้วยหลังๆซื้อเองด้วย
ใช่ ใช่ค่ะก็เอาแป้งโรยแล้วก็ถูถูถูเดี๋ยวเลขก็ออกค่ะ
ใช่ใช่ระหว่างนี้ที่จะถูเนี่ยทำไมกุมารเครียดเรื่องที่อำเมื่อกี้จังเลยทำไม
เอ้ที่รักทำไมมันไม่ออกเลยนะ ที่รัก
แรงเอาอีกทีเอาอีก
นิดนึงอีกนิดนึงอีกหน่อยนะ
คุณคะ อันนี้โง่หรือกวนนะ
โอ้ยรู้เลยครับไม่เคยนะครับ
ทางนี้สิคะ
อ๋อ โอ้ พี่รักฝากถือหน่อย
ได้ค่ะ
แล้วเราถูเลขก่อนนะ
เอาอีกนิดนึงค่ะที่รัก
เขาเป็นคนชอบแบบ ทาทั้งตัวค่ะ
อ๋อ
เขาชอบแบบทาทั้งตัวค่ะ
เอาอีกสักนิดไหมคะที่รัก
เพิ่มอีกหน่อย
เราหูได้ไหมคะ
ใส่อะไรนะ
เราใส่หูได้ไหม
นี่คุณจะบ้าหรือไงนี่กุมารทองนะคะเอาไปใส่หูแล้วก็หูตันแล้วจะได้ยินอะไรไหมคะ ใส่ปากสิคะเขาไม่ได้พูดอะไร
โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยเจ๊
อะไรเนี่ยซูซี่
ขา
ทำไมช่วงหลังนี้รังแคเราเยอะขึ้นเยอะมาก
แป้งค่ะ
อ๋อ
ได้ไหมคะ
ได้เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
นี่แต่คุณตำรวจมาซุ่มดูพวกเรานานแล้ว
เดี๋ยวนี่เขาเคยจับผู้ร้ายปะเนี่ย
โอ้โหจับมาแล้วผัวเมียตีกันเขาก็จับมาแล้ว
เหรอ
เอ้าที่มาฆ่ากันให้ตายอ่ะคุณเล่นฆ่ากันให้ตายให้เขาก่อน ไม่งั้นเขาจะเผา
ไม่ใช่ฆ่าตาย
ผมสงสัยว่าคุณจับมากี่คนแล้ว
สองคนแล้ว
กี่คน
จะเล่นไปถึงไหน มึงก็เอาฆ่ากันให้ตาย
ไม่ได้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นตำรวจผมดูแต่งตัวไม่น่าเชื่อเทศกิจยังไม่น่าจะใช่เลยอะ
ก็เพราะไม่เล่นเนี่ยมันถึงไปอย่างนี้ไง
เหรอ
เดิน
เชิญไปไหนครับ
อ้าวฆ่าตายไง
ฆ่ากันให้ตายแต่แด่แด่แด่ฆ่า กันให้ตายเอาไว้ เดี๋ยวอันนี้ชอบเขาเลยล่ะ เอาใหม่ แต่แด่แด่แด่ฆ่า กันให้ตายเอาไว้ ทำไมช่วยร้องหน่อย
จะได้จบเวรสิ้นกัน
แต่แด่แด่แด่ฆ่า กันให้ตายเอาไว้ทำไม จะได้จบเกมสิ้นกัน ฆ่า กันให้ตายเอาไว้ ทำไม จะได้จบเกมสิ้นกัน ยัง
ไปยังไงจะก็ชอบมันเจ็บมันดีอ่ะ
ก็บอกว่าเอาปืนออกมาสิ
อ๋อ รีบเล่นเลยค่ะชุดร้อนยัง รีบเลยค่ะ
คุณเป็นตำรวจจริงปะเนี่ย
จริงครับ
คุณจับคนร้ายมากี่คนแล้วครับ
5 คนครับ
5 คน คนแรกคดีอะไร
หวานจัง
งมหายืมตัง
งมหาตัง
งมหาตังครับคนที่สองคดีอะไร
เปรี้ยวจัง
เปรี้ยวจังคนที่สามอ่ะ
หวานจัง
หวานจังคนที่สี่อ่ะ
หวานเจี๊ยบ
คนที่ห้าล่ะ
มี
อ๋อไม่มีคดีหรือว่ามีมุก
มีมุก
ไปไง จับ
เดี๋ยวคุณเป็นตำรวจคุณใช้ปืนเป็นหรือเปล่า
มี
ไหนยิงสิ ยิงขึ้นฟ้า
เอาจ้ะ
ยิงขึ้นฟ้า
ไปไง
อีก ยิงอีก เก็บปืน เก็บปืน เก็บปืน
ไม่ร่วง
อะไร
ไม่ใช่อะไรเนี่ยคุณ ออกมาเลยนะคุณ
มาล้อเล่นกันไม่ใช่ตำรวจจริงครับ
ผมเหนื่อยด้วย ไม่ทราบว่าคุณร้องเพลงได้ไหม
อุ้ยได้ทุกเพลงค่ะเพลงในประเทศไทยทุกศิลปินขอให้คุณเอ่ยมาฉันได้หมด
อย่างเบิร์ด
เมื่อไรเธอจะกลับมา
ขอโทษครับเบิร์ดกับฮาร์ด
ทำไมไม่บอกกันล่ะคะ
เงินเดือนสตาร์ท 20,000 เลยครับ
หรอ แล้วถ้าตุ๊กแกสวนทาง
แออัพ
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 เอาไปสวนทางเป็นแออัพ
เล็กๆสเปคตีครับ